วันนี้มันหมดที่แท้ได้ เดียว
โอ้
เจอหรอ
โอ้ยใหญ่มากกำหัวไม่เห็นหางเลยครับ เอาแม่นั่นล่ะ
อยู่ในหม้อเลย
ตอนไหนปลาไล่กันยุ่นทิมยุ่นทุมบาดเฮ็ดอ่ะ
ห้าหมด บ่เห็นสัก เฮ้ยทางไหนอ่ะ เฮ้ยเอาไม้ไปยังเต้า ตรงนี้
เอาไม้เอาไม้ก็ไม้มันก็มันก็สั่นแกเอาดึงดึงดึงขึ้นก้อนดึงขึ้นก้อนมันยังอยู่แถวนี้แหละ ไปล้างมาไหมไปล้างจากเขาฟังมา
เดี๋ยวคนตำบลได้ต่อบอกกูเลย ต่อฮะ เดี๋ยวล่ะเอาต่อก่อน
โอ้ขายไปไหนหม้อ
แล้วก็ไอ้วินมันลากมันไปอีก
เบนเบนดึงขึ้นไปเรื่อยๆเบน
ขาดเบิดว่ะหม้อ
ฮะ
ต้องยิบไม่
อืม
มุดเบิดบาเดียวหรอกเขาเนี่ยเอา มาเจอเหอะไง
ดึงไปเรื่อยดึงไปเรื่อยมองอ่ะ
ต่อมุดท่าน
โอ้ป่านี่สองสามตัวสี่ตัวมันนี่ มึงไหน
โอ้ยสองสามเลยครับดู ดูสาม สี่ครับดู ดูโอ้โหเพียบเลยครับ ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยครับ
ไป
พี่พี่จะก้อยก้อยก้อยดึงทั้งในคุณโดดห้ามต้องเห็นยังหรอ
นี่หลอกด่างกัน
เออเขาอยู่ข้างนอกเขาคอยตูมต่อมต่อมเอาครับไปน้ำเลย
โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาคอยต่อเข้าไป
โอ้คุณอ่ะติดมึง เฮ็ดสมปลาขาวเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้ติด ต้นติด
ยังว่าสนามลงนี่เพิ่นได้กินโดดยังว่า เรามองที่ขาไปแล้ว
เลย นี่หรอ อ่ะเต้า
ยามเจ้ากับบ้าน
เต้า อับดุลเลย
ลากมาลากมา
ยิงดู ชายดู
เอาทีเดียวผมจบเลยเด้อ ลากมาลากมา ลากมาอยู่เลย จังไหนก็ต่ำแฮเขาอยู่แล้ว
คืออยู่ไหนบ่
ไปงม ถือลงให้
อุ้ยโอ้ย ปลาอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงโชว์กล้องก่อนโอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย
ตะเพียน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ประสูตรประสูตร
บ่แม่น
ลาบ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 
ปลาสร้อยปลาสร้อย
สวยก็บ่แม่น ปลาอย่างนี้
ออกนอกแหเนี่ย ดูแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับเนี่ยดูเลย หางมันแดงๆอ่ะ นักหาปลานะแต่ไม่ค่อยรู้หรอกครับ เอาไป
งมทีเดียวมันจบเลยเด้อ
หลากเขาไปไหนอยู่นะ ใส่ เดียว
เขาเราไปในแค่นะครับอยู่อะไร
เออเดี๋ยวเข้าไปในแหน้ำเขา
ป่าแฮกูยังอีก
อู้มองขาได้แต่ว่ามากูนะ
อะไรมอง
กูนี่จะมันยิ้มใหม่ จะลงอะไรเลยความหนาลงอะไร
เนี่ยขนาดแฮเฮ็ดเอาอยู่อยู่เว้ย
เอาเว้ยมีลุ้นเว้ย ลองดูดิตัวใหญ่มาอีกทีดิ เมื่อวานไม่ลงฐานนั้นเนาะลงฐานนั้นแจ๋วเลย
คุณนะดงหมอ คือว่าหายก่อน
จะถาเบิ่งคนบุตรโกเป็ดน้องเมื่อร้านธรรมดาจะมาดงเนาะ
คนนี้
ทนกวนกวนกวนได้ไหม
อืม เขาเข้ามามือเสาคนหากิน
ครับ
มันลงอีกปุ๊บลงแค่นั้น สอง เงียบกิ๊บ
ไปลงบอลนะลงเนาะ
พุ่นลากขึ้นฟังพุ่นบัดนี้
กูว่าเพียบเลย
เจอโดเจอแล้ว
ปากคอไง
ไม่ไรวะ เฮ้ย
ปลาตีน
เจอแล้วประยุทธ์ ลากขึ้นฟังรถ
หลักเลยหลักเลยมองหลักเข้าไปเลย
ลากขึ้นฟังเลยแฮแฮเฮานี่
ลากจ้านแหงเอาไป เฮ้หลากเขาไปนำบ่
อืม
ไปไป
มันมีอะไรแล้ว มันเบิดล่ะ
เดี๋ยวทีมันต่อลากที่ลากแบบนี้ก่อน
ลากมา
นายคือฟังวะดิ
ขาดแท้ขาดว่า
เอาไอ้จับติม จับอีช่าง
ว้าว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 
น้ำเมื่อมันพวกคือนี่เมื่อวะเนี่ย ไม่ได้เขากวนเนาะเมื่อวะ
ฮะ เออไปแล้ว
เอาแล้ว
ใหญ่แน่ๆตอนนี้ ตัว มองตัวมันยิบไม้ให้มันใส่แก้วแล้วเหรอมือไปละ
เก็บเก็บเก็บเข้าไป เก็บเก็บเก็บ หมดแล้วแหละ
เดี๋ยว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 
ขาขาไม่ได้ผมบอก
ขายไปเลยยังวะ ของเราปล่อยเนี่ยเพื่อไปเบิร์ดถือว่าเดียว
โอ้ป้ากันทั้งนั้นเด้อ เก็บกระสุน โอ้ โห พูดป้ากันติดจังสิ
เคยเคยกินได้สมผัก เคยกินแบบของอันจังหวัดอำนาจเจริญไหนสมผักขามเสีย มันไม่กินข้าวเลยเนี่ย
ก่อยวะพี่เส้นเอาเครื่องมานั่งหมดแหละ
บ่ได้เอามาแล้ว
โอ้ยก่อยไหม
พักเพิ่งก็มีอยู่แม่ก็ถามท่านมาเอาเครื่องมาบ่สันดี ปิ้งแล้วปิ้งเกียบเกียบปิ้งตำบักหุ่งก็มีอยู่แม่มีปลาแดกบ่
โอ้ห่า
ติกอเออคนนี้เขาแกแบบเออแบบแรกใช่ป่ะ คุณน่ะ มาเดียวยังหว่ามูลเบิร์ด เฮ้ยตะขาวลงมายิบไหม
มันได้ร้ายมันปล่อยไปแล้วก็มีนะว่าคุณบ่ได้คือว่า
ดู ดูครับพี่น้องครับดูปลาครับดูดู ดูตะข่ายนะดูตะข่ายกับปลาหมดเลยรอบเดียว
ไงบุสนกับ
พังหมด
บาทยากเดียวบาท
เอาเงี้ยกินก้อนจี้เดี๋ยว
โอ้ ป่าเลย
นี่ จังหวัดยางรถยนต์
ปลาป้าก็
เอายืนใส่กัน
ถือเจ็ดหรอ
เอาเอานี้มันถือนี้ไป
รอบเดียวเนาะ
รอบเดียวแล้วจะไปสิ เมื่อไหร่มองเดี๋ยวแล้วขึ้นดี
ไม่
ไปสร้างไหมมันลาจังลงไหม รอบเดียวรอบตาเดียว
มาเลย
พอแล้วมันมันอาคุณเนี้ย รอบนี้รอบเดียวเลยพอ ตะข่ายไปเป็นเลย เละ ตะข่ายเละเป็นโจ๊กเลยอย่างเงี้ย มัดขาวด้วยกัน ดูนะครับปลาครับ พอได้กินอยู่ครับ
แหมซื้อปลาไหลเนี่ย
นี่ครับ
เอากด นี่แต่ได้
มา
มาบัดนี้
น้ำ
ทั้งไม่แสกทั้งมัน
ทางทางมาทางมาเดี๋ยว
เกี่ยวเนี่ย
ขนาดนี้
ถังใส่ปลาหน่อย
อ๋อมานี่มานี่อ่ะ ถือนี่ เดี๋ยวจะปวดเปล่า โยกโยกโยกไปต้นไหนก็ได้
ถังเขาดิ
ทางมาใช่ทางมาใช่
ถังที่ใส่แบบนี้เต้าถังไงเต้า
บ่ถือ
ทั้งป่าน้อย
ลุยลุยลุย แล้วก็แล้วพวกไฟมาดิ กูจะได้
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ใส่กระสอบบ่
ถังใส่ปลาหน่อย
เออ
ปลาเต็มหม้องเลย
นั่งกันเนาะ หลัง โอ้โห ยากเยี่ยม
ตีนดอกแดกดอกแดกอยู่
โรงแรมโรงแรมเขาเขาไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรวะ พูดภาษาไทยดิที่อ่ะเราไลฟ์สดที่ไทย
ยินกระเดวกระเดว
นี่ก็แล้วก็แล้วใครก็จะไปรู้มันคืออะไรเนี่ย
มันไลฟ์สดอีหยังอัดวิดีโอ
อาวิดีโอเวลาจะไปตัดลงอ่ะ
อ้าวเจะก็ตัดออกตีอันค่อยเว้า
อะไรนะมาดิ้น
น้องเร็วน้องเร็ว
จุกกระดุยจุกกระดุยจุกกระดุย
ยิงกันแล้วกันแล้วยิงกันแล้วกันแล้วคืออะไรวะ
โอ้ยปิ้งอย่างก็ตำหุ้งเผ็ดๆนี่คือสิแซ่บว่ะ
เออใส่กระสอบมันวะโยนมาให้มันเปื้อน
อย่างนี้ก็ตำเสียเด็ก แค่มาเดียวพ่อกินมันกินเนาะ เพราะมันหยาร้ายมันหยอดมันหยอดมาเข้าเข้ารอบแรกเนาะ นั่นรอบสองรอบสามแต่ดูมันมีอย่างไร
โอ้สอย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเริ่ม นี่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 
ตัวใหญ่ถือรุ่นเจ็ดออกเลย
เต้นต้องแต่งต้องแต่ง <laughs> นี่ ลาบลาบจ้ะพี่น้องลาบนี่ เสียบอนี่ปลายไม้สุด
โอ้โหสาวเก่าขอเป็นเพื่อนในเฟซอีก
เนี่ย
แล้วไม่ตอนนี้ไอ้สัส
บาท ให้อีกแล้วกูบาทที่เนี่ย
มึงหยินอยู่ซื้อมึงเป็นเสิร์ฟเราให้กูด้วยนะ มาเสิร์ฟเราไหม
สงสัยสิเรือก็แฟนนะมั่งนี่
ใช่
มึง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  อยู่จังหวัดได้เด้เนาะ
ๆเข้าเข้าเข้าเลย
ตาจันโอ้ยแล้ว
อืมสมัยเรียน
ตาจัน
อ๋อตอนที่อยู่บ้านบ่
เออ
อืออือ
นี่แหละผู้ว่ามันมาขอร้องแล้วก็ของว่า
อ๋อฮะเลิกบ่
ขอของขึ้นได้บ่ล่ะเอออยากได้ขึ้นก็เอาไปเอาเอาไป
เออเออ อืม
เตาไปตัดเอาใหม่มาอย่างน่ะไปแม่ลูก
ไปหาพาฝืนไปเอาอันนั้นมาดิไฟมาดิ
ไฟใส่
อันเดียว
อันนี้โทรศัพท์
ผ้าเขาก็มีอีตัว
พาจะไปใส่ผ้า
ถามเตาที่ผ้า
นี่ดิ ไม่ยากยืดตัวนี่ดิผ้าที่
เออเอา มีด
ไปหาฟืนที่ฟืนนี้น่ะ
มันสิย่างคือไม้ไผ่สมอเพื่อนเฮ็ดหยังข่อยเอาทานใส่
หามาใส่นี่
อันเด้อยู่หันเด้ทาน
นี่นะ อ๋อมันอยู่ใส่ฉัน เตาปวดท่านอยู่ข้างเตาไฟ
จะได้
ปุ่น เอ้า
ผ้านะ
พามันบ่ได้มาติ เบิ่งอยู่หลังรถพุ่น ปลาน้อย เพิ่นว่าส่งเราเพิ่นได้เพิ่นว่า พี่เตียง
ว่าหยัง
ส่งเรา